สวัสดีเพื่อนชาว Droidsans ทุกคนครับผมวันนี้ผมออกสุพัฒน์นะครับผมก็ตามสัญญาครับผ่านไปแล้ว2-3 วัน แล้วก็จะมารีวิวเจ้า Xperia Active ผมเอามันไว้ไหนล่ะ อ๋ออยู่นี่ครับ Active ครับ แต่เราจะเอามันออกมาได้ไงก็เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ อุ้ย ยังไม่ออกเดี๋ยวนะ อีกรอบ เอ้า ยังไม่หมดอีกแป๊บนึง รอบนี้ครับออกมาแน่นอน มาแล้วครับเจ้า Active ของเราครับ ลุยน้ำจริงๆกันน้ำครับ สามารถ ใช้งานได้ปกติครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมีคำถามตามมาว่า ก็จมน้ำได้แล้วไงก็เหมือน Defy ใช่ไหม Defy ก็ดำน้ำได้ แล้วมีข้อแตกต่างอะไรไหมที่แน่นะครับเรารู้กันว่า Defy อ่ะลงน้ำแล้วจะใช้งานไม่ได้เพราะมันแตะหน้าจอไม่ได้ใช่ไหมครับคราวนี้แล้วเจ้า Active อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเจ้า Active เนี่ยลงน้ำแล้ว ใช้งานในน้ำได้หรือเปล่าเหมือนกันครับ แตะจอไม่ไปครับเพราะโดยหลักการแล้ว จอ capacitive มันใช้ระบบไฟฟ้าสถิตนะครับเพราะฉะนั้นการลงน้ำเนี่ยจอก็ใช้งานไม่ได้พอขึ้นมาแล้วก็นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับพอขึ้นมาจากน้ำแต่ข้อแตกต่างที่เจ้า Active มีและ Defy ไม่มีคือปุ่มชัตเตอร์ครับ ทำให้เราสามารถจะถ่ายภาพใต้น้ำได้เดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดโหมดกล้องซะก่อน เรียบร้อยครับถ่ายแล้ว นี่ครับ ภาพถ่ายใต้น้ำ เดี๋ยวลองที มันใกล้ไปครับอาจจะไม่มาโครเดี๋ยวลองดูครับว่าถ้ามันเปิดแฟลชได้หรือเปล่านะครับโอเคลองดูนะครับ เรียบร้อยครับเปิดแฟลชถ่ายภาพใต้น้ำ ครับ เนี่ยครับโอเคครับขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับก็นิดนึงครับก่อนที่เพื่อนจะเอาเจ้า Active ไปลงน้ำนะครับข้อควรระวังก็คือเช็คในส่วนของ นี่ครับพอตรงนี้เนี่ย ต้องระวังให้ดีครับต้องปิดให้สนิทนะครับเพราะว่าจากตอนที่แล้วนะครับตอนแกะกล่องมันมีการพูดถึงว่ามันมีฝาหลัง2ชั้นก็คือฝาหลังที่ว่าเป็นส่วนที่ว่าเอาไว้ตกแต่งคือฝาหลังแบบสีแบบนี้สีขาวแล้วก็สีดำแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมี พอร์ตเชื่อมต่อที่เป็นจุกยางนะครับ2จุก จะเป็นของ micro USB เอาไว้ชาร์จแล้วก็ส่วนของหูฟังนะครับคราวนี้เนี่ย พอเราซับน้ำจากข้างนอกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดออกมาดูนะครับว่า พอซับออกแล้วเนี่ยข้างในจะเป็นยังไงครับดูตรงจุดนี้ให้ดีนิดนึงครับว่าอย่าให้มีน้ำลงเลยนะครับต้องซับออกให้หมดนะครับก่อนที่จะเปิดเพราะว่าถ้าเราเปิดไอ้สองจุกตรงนี้แล้วน้ำไหลเข้าไปในเครื่องเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะเปิดออกมาดูนะครับ เปิดแล้วก็จะแงะฝาหลังได้แงะออกมาครับ เห็นไหมครับน้ำซึมมาที่ชั้นใน เพราะว่าชั้นนอกเนี่ยมันกันได้ไอ้ชั้นนอกเนี่ยมันกันได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับชั้นในนี้ก็ต้องปิดให้แน่นหนาเหมือนกันชั้นในนี้ก็จะเป็นเคสที่เป็นยางเพียวๆเลยครับแล้วก็จะมี ตรงซีลขอบๆมันก็จะเป็นยางทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกันน้ำได้ เดี๋ยวลองเช็ดออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็จะ เปิดเข้าไปดูอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้นที่เป็นแบตเตอรี่ นี่ครับ ข้างในนี้จะแห้งเลยครับเพราะมันมีเคส2ชั้นเนี่ยครับ มันก็เลยช่วยได้ถ้าเกิดคุณไปประกอบชั้นเดียวแล้วไปลงน้ำตัวใครตัวมันครับไม่เกี่ยวพึงระลึกเสมอนะครับต้องปิด ให้ครบ2ชั้นนะครับ นี่ชั้นที่1ก็ปิดแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็ด้านข้างในนี้มันก็เปียกนิดนึงก็เดี๋ยวเช็ดกันหน่อยแล้วกันนะครับ เช็ดเรียบร้อยก็ประกอบร่างได้เหมือนเดิมครับ พอประกอบเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิด จุกยางด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวกันน้ำอย่างดีเลย แล้วก็ทุกครั้งที่มีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีการแกะตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็จะมีการเตือนตลอดนะครับว่า ให้ปิดจุกยางให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าไม่ปิดจุกยางก็จะไม่กันน้ำกันฝุ่นละอองแน่นอนเพราะเปิดปั๊บเนี่ยมันเข้าไปในถึงวงจรข้างในเลยจบในส่วนของการโชว์ลุยน้ำแล้วต่อไปก็เป็นการดูส่วนของซอฟต์แวร์และการใช้งานแล้วกันครับคราวนี้มาดูรอบตัวเครื่องกันก่อนด้านซ้ายตัวเครื่องจะมีปุ่ม power นะด้านล่างก็จะเป็นจุกยางครับอุดพอร์ต micro USB นะครับเอาไว้ชาร์จแล้วก็ sync data แล้วก็พอร์ตแจ็ค 3.5 ครับเอาไว้ใส่ small talk ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นที่คล้องสายแบบพวก Active นะครับผมที่เป็นสายคล้องข้อมือด้านขวาตัวเครื่องมีปุ่ม Camera Shutter นะครับก็มีปุ่ม Volume Up Volume Down ครับไปปรับเสียงลดเพิ่มลดเสียงด้านหลังเป็นกล้องขนาด5ล้านนะครับแล้วก็มีไฟ LED flash ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับส่วนตรงนี้เป็นไมค์ตัวที่2ไว้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับด้านบนจะล้นๆไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะมีรูเพียบๆตรงนี้เนี่ยนี่คือรูพวกเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์รับแสงปรับความสว่างหน้าจอใช่ไหมครับแล้วก็ proximity sensor เอาให้ตัดจอดับเวลาเรามาแนบหูโทรศัพท์ครับ ไม่มีกล้องหน้านะครับตัวนี้มีแต่กล้องหลัง5ล้านเท่านั้น ด้านล่างมีช่องไมโครโฟนอยู่ตรงนี้แล้วก็ปุ่ม back ปุ่ม home ปุ่มเมนู UI ของ Sony Ericsson ก็จะเรียกว่า Timescape UI นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พัฒนาตาม OS Android มาเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ก็จะมี widget เช่น Gallery แบบนี้ครับ widget Gallery ภาพส่งภาพถ่ายนะครับ วิดีโอสามารถจะกด play จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้คือในส่วนที่ Sony ก็ทำมาเสริมว่า เราต้องนี่ครับมีการ เปิดฝาปิดฝาหลังยังไง มีฝาหลังที่ว่าเป็นฝาหลังกันน้ำต้องใส่เข้าไปด้วยทุกครั้งแบบนี้นะครับ นี่แล้วค่อยปิดฝานี้อีกทีหนึ่งมันจะกันน้ำได้ แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็น widget Music Player นะครับ
Yo, I gear up, ease out the door. What? A sudden scare, fast awakened by the coldest breeze I felt.
I had a ticket to ride before you broke.
เดี๋ยวมา widget Music Player เข้าดูนิดนึงครับ เพราะว่ามี Equalizer ครับตอนนี้ นี่เห็นมา มี Flat มี Classic มี Dance นะครับ มี Equalizer ของทาง Sony ที่ว่า preset มาให้สำหรับ Xperia Active นะครับ widget ก็จะเหมือน Xperia ทั่วไปแล้วตอนนี้จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ นี่คือ widget ที่ถ้าเกิดเรามีการ pinch นิ้วเข้ามาหากัน ก็จะมีการดึง widget แต่ละหน้ามารวมกันนะครับ แล้วก็มันจะเคลื่อนไหวไปมาอย่างนี้ แล้ว widget ที่เราต้องการใช้งานหรือต้องการไปที่หน้าไหนก็แตะไปครับ ก็จะไปที่หน้านั้นนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ หน้า home screen มี 5 หน้านะครับ แล้วก็จะมี Hot Corner อยู่ 4 มุมนะครับ Hot Corner นี่สามารถจะใส่แอปได้ 3 แอปนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้มีแอป Dialer ตัวเดียวครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มแอปอย่างเช่นเพิ่มเบราว์เซอร์เข้าไปก็แตะเบราว์เซอร์ครับ ลากมา นี่เพิ่มเป็น 2 ได้ พอแตะขึ้นมาก็จะเลือกได้นะครับ ว่าใช้งานตัวไหนDialer แบบนี้นะครับ หรือต้องการจะออกมาก็แตะข้ามกันครับ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนถัดมาคือ widget แล้วก็ home screen นะครับ อย่างเช่นจะเห็นว่านะครับมี Hot Corner 4 อันอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดบางหน้าเรามี widget ใหญ่ๆล่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับหน้านี้มัน widget Contact ซึ่งมันใหญ่มาก มันกินขอบด้านบนด้วย Hot Corner ด้านบนจะถูกทำให้หายไป มีจะมีแอนิเมชันให้มันเข้ามาแล้วก็หายไปนะครับ เข้ามาออก เข้ามาออกไป เข้ามาออกไป เช่นกันครับ ถ้าเราต้องการจะให้ widget มันกินพื้นที่เยอะก็ลากลงมาได้ครับ แบบนี้ ชึบหายไปครับด้านล่างหายไปเห็นไหมพอแตะขึ้นมาก็จะกลับมาครับ เป็น Hot Corner ของตัว Xperia ครับ ส่วนของโฟลเดอร์ก็มีการปรับเปลี่ยนครับโฟลเดอร์แต่เดิมที่เป็นโฟลเดอร์สี่เหลี่ยมธรรมดา ตอนนี้เป็นโฟลเดอร์แล้วก็มีรูปไอคอนเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ เป็นแอป ต้องการจะดึงออกมาก็เช่นกันครับ แตะ ลากออกมาไว้ข้างนอก หรือว่าจะเก็บเข้าไปข้างในโฟลเดอร์ก็แตะแล้วก็เข้าไปวาง เรียบร้อยครับ จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้ครับ แตะที่หน้าจอเลือกโฟลเดอร์ครับผมสร้างใหม่ นี่เป็นโฟลเดอร์ว่างๆจะต้องการใส่อะไรเข้าไปก็ลากเข้าไปอย่างเช่นเกม แบบนี้ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อ แตะเปลี่ยนชื่อครับ เรียบร้อยครับ นี่คือส่วนของ UI เสร็จจาก UI นะครับก็จะมาทำการทดสอบกันนิดหน่อยอย่างเช่น Multi Touch นะครับว่าหน้าจอนี้รับได้กี่จุด โอเคครับ4จุดครับสูงสุดที่4จุดนะครับแล้วก็3จุดก็โอเคเล่นได้สบายๆครับ System Info ครับ Internal Memory ของเขาเนี่ยจะมีเหลือให้ประมาณ 300-400 เมกเท่านั้นนะครับเอาไว้ลงเกมโปรแกรมเพราะฉะนั้น ใครที่ลงโปรแกรมไปแล้วก็ต้องพยายามเข้าไปเช็คใน System แล้วก็ให้ย้ายแอปพลิเคชันจากตัวเครื่องไปไว้ SD card ให้มากที่สุดให้มีพื้นที่พอในการลงโปรแกรมลงเกมเยอะๆนะครับ แรมก็เปิด 512 ครับแต่ว่าเปิดเครื่องมา OS กินไป Timescape UI กินไปเหลือประมาณ 335 ครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปิดใช้งานอยู่เนี่ยมีแอปรันอยู่บ้างเล็กน้อยก็มีฟรีอยู่ 135 CPU นี่เป็นของ Snapdragon 1 GHz นะครับแล้วก็มีการ์ดจอเป็น Adreno 205 นะครับแล้วก็เป็น CPU รุ่นเดียวกัน ทั้งตระกูล Xperia เลยเรามาลองดู Smart Bench ครับทดสอบประสิทธิภาพเครื่องกันดีกว่า ว่า Smart Bench รันออกมาแล้วจะมีคะแนนประมาณเท่าไหร่นะครับ สกอร์ Smart Bench ของ Active นะครับ ในส่วนของ Calculation ออกมาที่ 1,451 นะครับแล้วก็ส่วนของ Gaming แล้วก็ 3D ออกมาที่ 2218 นะครับ หลายคนจะมองเฮ้ยทำไมค่าบางอย่างมันสูงนะครับก็ค่าพวกนี้นี่มันคำนวณจากหน้าจอของเจ้า Xperia Active หน้าจอเป็นแค่ Half VGA เท่านั้นเพราะฉะนั้นการ render ภาพ3มิติหรือว่าการคำนวณประมวลผลบนหน้าจอเนี่ยก็จะเร็วกว่าอยู่แล้วเพราะว่าหน้าจอเล็กลงคำนวณพื้นที่น้อยลงนะครับ แล้วถ้าเกิดถามเอ้ยแล้วมาเล่นเกม3ดง 3D โอเคไหมลองเลยดีกว่าครับ ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ นะครับ
Go get me my muffins back.
หลักการเล่นเกมนี้คือเราต้องเก็บมัฟฟินครับ แต่ก็จะเปลี่ยนร่างฮีโร่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆครับ
Mage Knight. Mage. Knight.
เก็บมัฟฟินไปเรื่อยๆแล้วจะมีการให้อัปเดตตัวละครได้นะครับ นี่ครับ
Make your character stronger.
นี่ครับ สามารถจะเลือกอัปเดตตัวละครได้สมมติเราชอบใช้ mage ก็อัปเดต mage ให้มันเก่งขึ้นได้นะครับอัปเกรด point เข้าไปแบบนี้นะครับโดยการเก็บมัฟฟินมา แล้วก็ยิ่งเก็บไปเยอะไปด่านหลังๆเนี่ยก็จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมีม้ายูนิคอร์นมีอะไรแต่มีต้นกว่าจะเต็มครับเป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้ยาวๆนะถ้าจะเล่นเกมครับลองเข้าเว็บดีกว่านะครับ การใช้งานเว็บแล้วก็การเปิดเล่นแฟลชนะครับผมตัวนี้รับรองรองรับแฟลชด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้อัปเดตแฟลชเป็นแฟลช11แล้วเรียบร้อยนะครับก่อนเชื่อมต่อตัวนี้ใช้ Wi-Fi นะครับแล้วก็ โหลดกำลังโหลดหน้าเพจแล้วก็มีการเปิดแฟลชทั้งหน้าเลยครับ นี่ครับ พอหน้าเพจโหลดเสร็จแล้วนะครับก็สามารถจะเลื่อนขึ้นลงได้อย่างเร็วนะครับเพราะว่าถ้าตอนนี้เพจยังโหลดอยู่เนี่ยอาจจะมีการกระตุกเวลาใช้งานแต่ว่าถ้าเกิดเพจโหลดเสร็จแล้วก็จะเลื่อนได้แบบนี้ครับนี่ครับ scrolling ถือว่าเร็วใช้ได้อาจจะไม่แบบดูวืดๆอาจจะไม่ดูลื่นๆแบบเด้งดึงดังแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งานได้นะครับ การซูมเข้าไปซูมเข้าออกก็พินซูมได้แบบนี้ครับ ส่วนของ setting ครับการเปิดใช้งานภาษานี้ก็ Xperia นะครับ Sony Ericsson ครับก็จะมีภาษาไทยมาให้ในระบบอยู่แล้วนะครับสามารถเปลี่ยน OS เป็นภาษาไทยได้เลยแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นภาษาไทยแบบนี้เลยครับ มาดูการใช้งานคีย์บอร์ดบ้างนะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ3แถวนะครับเรามาดูหน้าตากัน นิดหนึ่ง นี่ครับการเปลี่ยนภาษาคีย์บอร์ดก็ใช้ปุ่มลูกโลกตัวนี้ครับ เมื่อเปลี่ยนภาษาแล้วก็จะเป็น3แถวแล้วมีการซ่อนสระเอาไว้นะครับอย่างเช่นสระต่างๆอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไม้มาลาก็อยู่ตรงนี้นะครับไม้มาลาไม้ม้วนเลือกสลับกันได้คราวนี้การพิมพ์ภาษาไทยให้มันเร็วๆคล่องๆเนี่ยผมทดลองแล้วปรากฏว่า ต้องใช้การเดาคำช่วยนะครับอย่างเช่นพิมพ์คำว่า สวัสดีสวอเมริกาสดอีอย่างนี้มันโอเคเพราะมันอยู่บนนี้หมดเลยครับ แล้วเป็นคำอื่นนะครับอย่างเช่น งานกาชาด สมมตินี้ครับ ซึ่งสระอามอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับมันต้องแตะค้างแล้วรอให้เปลี่ยน เราลองพิมพ์ดูครับงอ อานอแล้วก็เลือกงานตรงนี้ครับกอาชอาดอนี่ครับกาชาดแบบนี้จะเร็วกว่าที่จะมาแตะ แล้วเราเลือกสระอย่างนี้นะครับซึ่งทำให้ช้ามาก การพิมพ์คำไปเลยโดยการไม่ต้องไปเลือกสระแล้วมาเลือกคำด้านบนนี่ทำให้พิมพ์ได้เร็วกว่าและสะดวกขึ้นนะครับบนคีย์บอร์ดของเจ้า Sony Ericsson แบบนี้ ให้มาดูเรื่องการถ่ายภาพกันต่อนะครับ UI ก็ของ Active ครับก็ถอดแบบมาจากพวก Mini Pro Sony Arc เลยนะครับเป็นแบบนี้ครับด้านขวาจะเป็น slider ครับเป็นแกลเลอรี่ครับภาพถ่ายนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นพวก option ต่างๆครับเลื่อนออกมาแบบนี้นะครับ พอแตะ เป็น Touch Shutter ได้นะครับสามารถจะแตะแล้วก็ถ่ายภาพได้เลย นี่คือการใช้งานแฟลชแล้วการปิดแฟลชก็ปิดตรงนี้ครับปิดแฟลชแล้วก็แตะถ่าย option ต่างๆก็ตามนี้เลยครับมี Capturing Mode ครับถ้า Scene Auto นี่ก็จะไม่มี option อะไรให้เลือกมากถ้าเกิดเป็น Normal เนี่ยมันก็จะมี option ของ Scene เพิ่มให้นะครับ นี่ครับตรงนี้ Scene จะมีเพิ่มให้นะครับมี Portrait มี Night มี Party มี Sport แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือก Scene เป็นระบบ Auto เนี่ยก็ พอมีการถ่ายภาพก็จะมีการเลือก scene ให้อัตโนมัติแล้วก็ถ่ายอัตโนมัติครับ ภาพถ่ายสูงสุดก็5ล้านนะครับ แล้วก็ touch focus เลือกเปิดปิดได้นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดแฟลชแล้วก็มี tracking นะครับ shutter sound สามารถจะเลือกให้ไม่มีเสียงก็ได้นะครับ แบบนี้ครับถ่ายเสร็จแล้ว ส่วนของกล้องวิดีโอครับสามารถจะจับความละเอียดได้ถึงระดับ HD นะครับเป็น 720p นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆมีการเปิด video light ครับช่วยในการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนก็สามารถทำได้ครับ ส่วนเพิ่มเติมเข้ามาในเฟิร์มแวร์ 2.3.4 นะครับก็ ฟังก์ชันการ capture หน้าจอครับอย่างเช่นเราเปิดหน้าเว็บอยู่ใช่ไหมครับ คือเราจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับอาจจะเปิดเว็บ Droidsans อยู่ใช่ไหมอยากจะ capture หน้าจอกดปุ่ม power ครับ ค้างไว้ด้านล่างจะขึ้นมาครับ take screenshot แตะเลยครับ เรียบร้อยครับหน้าจอถูกเก็บไปแล้วนะครับสะดวกมากๆครับ อย่างเช่นหน้า widget อย่างนี้เก๋ๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ power ครั้งครับ take screenshot ได้เหมือนกันครับ การเปิดตัวเจ้า Sony Ericsson Xperia Active ด้วยราคา 9,990 บาทนะครับแล้วก็แถมเจ้า Live View ซึ่งยังไม่ได้รีวิวนะครับ Live View เพราะว่า คิดว่ามันค่อนข้างจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่า Live View นี่มันบลูทูธอาจจะรีวิวต่างหาก ซึ่งจริงๆก็ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Sony จะเป็น Moto จะเป็น Samsung LG HTC ใช้ Live View ได้หมดครับเพียงแต่ว่าคุณดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Live View Connection มาบนโทรศัพท์มือถือ Android ของคุณแล้วก็ โหลดโปรแกรม Live View มาต่างหากก็ใช้งานได้ครับเพราะฉะนั้นอาจจะยกยอดไปรีวิวทีหลังนะครับ การเปิดตัวเจ้า Active ในราคา 9,990 นะครับแล้วก็แถม Live View มาด้วยก็ถือว่าทำให้คนหันมาสนใจเจ้า Active มากขึ้นจะเปรียบเทียบกับ Live Walkman เปรียบเทียบกับไอตัว Mini หรือ Mini Pro ของ Sony Ericsson เองนะครับเพราะฉะนั้นก็เช่นเคยครับใครสนใจก็ ลองไปที่ร้านดูเผื่อเขามีตัวให้ลองเล่นให้จับอะไรอย่างนี้นะครับจะได้เปรียบเทียบกันได้ว่าเอ้ยหน้าจอมันต่างกันนิดนึงจับแล้วกระชับมือไหมชอบวัสดุชอบอะไรแบบไหน วันนี้ผมออฟโทพัทแล้วก็ทีมงาน Droidsans นะครับผมขอจบการรีวิวเจ้า Active ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับยังไงนะครับก็ติดตามการรีวิวมือถือ Android แท็บเล็ต Android รุ่นต่างๆได้จากทางหน้าเว็บ droidsans.com นะครับผมสวัสดีครับ